อันนี้เคลื่อนไหวเคลื่อนไหว
อันนี้กดเลยแหละ
มันก็ยังเดี๋ยว
ไม่ต้องกดเลย
มันมันทึกอยู่มั้ง
จะเป็นวิดีโอเลย
เป็นวิดีโอ เอา
กดก็ ไม่ต้องกดเลย
รถรถรถ อ่ะเนาะ
เออ
ต้องเอ๊ะมันอ๋อมันมัน stop อยู่มั้งต้องกดก่อนมั้ง นี่บันทึกเนี่ย
อ๋ออันนี้ถ่ายวิดีโอเลย
อ่าวิดีโอนี่นี่นี่กำลังมา
โอ้มืดครึ้มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอโซน โอโซนธรรมชาติ
สวยงามมากสวยงาม
สวยงามเย็นขนาด สูงกับระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน กิโลเมตร
สองพันเมตร
เออสองพันเมตร โอ้ยโอโซนมาแล้วครับโอโซนมาแล้วเห็นไหม
<laughs> โอ้โห
โอ้ยยิ่งกับเครื่องฟอกอากาศเลยเนาะ โอ้ยเย็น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  ทะเลหมอกของแท้เลยเนี่ย ของแท้ห้าเรียนแบบ
ไม่มีไหนที่ไหนอีกแล้ว
เออ รถมารถมารถมา
บนต้นไม้เย็นเจี๊ยบ โอ้ยหนาวเลย
อาจจะเย็นน่ะ
อ่ะครับผม
หายหายดับดับนี่